กุ้งเนื้อหวานมากทุกคน หวานจริงๆนะ อืม น้ำจิ้มก็ทำเอง อืม ดูดูดูตัวกุ้ง ดูดู โลละสามร้อยสี่สิบ ไซส์ใหญ่ ไซส์จัมโบ้ ไซส์เล็กก็มีสองร้อยแปดสิบ สองร้อยหกสิบเนี้ย ยังไงก็ชอบของใหญ่ๆแล้วจัดใหญ่ๆไปเลย จะเอาทำไมเล็กๆ นานๆทีกิน ถ้าคิดอยากจะประหยัดก็ไม่ต้องกินเลย <laughs> เออ คือวันนี้พร้อมที่จะกินเราก็ต้องจัดเต็มไปเลย ดูดูทุกคนดูดูดู ใหญ่มาก ทุกคนดู จะทานให้ดูแบบรสชาติแบบ หืม อร่อย อืม เรื่อง อืม กุ้งเนื้อหวานมากครับมาก อืม ฉ่ำจริงๆทุกคน ใหญ่มาก อืม ฉ่ำ หวาน ตัวใหญ่ๆไปเลยทุกคน ก็จัดไปเลยสิ ยั่วๆเลยทุกคน วันนี้เป็นวันลดหุ่นวันที่ สิบ มื้อเที่ยงนี่ก็คือจะจัดเต็มนะ แต่ถ้าเกิดว่าตกเย็นมาไม่ทานอะไรเลย ไม่ทานข้าว ทานแต่ผลไม้อย่างเดียว ดูทุกคนดูทุกคน ดูยั่วๆเลยทุกคนดู อืม อืม ตามด้วยต้นหอม ยั่วๆ อืม ดู เลิศจริงทุกคน อืม ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากหัวใจ ฝากกดแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ฝากกดติดตามด้วย